กินไปประมาณ4 ทุ่มจังมากิน
โอ้โห
น้ำบ่เหลือ มันไหม้หม้อครับพี่น้องบ่ได้กินเด้อ
สวัสดีครับ
เฮ็ดหยังกินมื้อนี้
แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มครับวันนี้
ไทยหน่อไม้ส้ม
นี่ครับ
ชิมเบิ่ง
จัก สมจักบุ โอ้โห อย่าให้ตัวได้
คือว่าล้างใส่ซันไลต์
ก็ได้แล้วครับ ยังเป็นฟองอากาศอยู่
นะครับวันนี้เป็นขวัญสิแกงไก่ใส่หน่อไม้ส้ม นี่ไก่ นี่100เด้อ
แม่นครับ
โตหนึ่ง100ครับไก่ เดี๋ยวเบิ่งครับวันนี้ขวัญล้างหน่อไม้ส้มอยู่ ว่ามีหยังแหน่
น้ำตักใส่อีกนี่ พอละพอละ สมผสม
ล้างแล้วล้างไก่อยู่บ่
ล่างครับไก่ก็ล่าง ตักน้ำใส่จังหน่อยแล้ว
อืมน้ำ
นี่น้ำจาน
น้ำ บอกพอ
พอ
จังหน่อย ว่าจะบ่ล่างเลยนะย่านเสียรสชาติผม
นะ
ว่าจะบ่ล่างเลยย่านเสียรสชาติ
อย่าหรอก
พอแล้วครับพอแล้ว
เสียกับสอมเมา
ขนมมีอะไร
ทำไมซื้อข้าวมาแค่สองถุงเอง
เดี๋ยวให้เบิ่งทุกคนเฮ็ดเครื่องปรุงก่อนครับ เครื่องปรุงบ่
ครับ
ของแก่ข้าว
ผมจะตำใส่เลยได้ผมเนี่ย
ฮะ
ผมจะตำใส่น้ำเดียวเลยได้
ตำเคียงใส่พร้อม
บ่แล้วตำข่านะครับ ปกติเขาก็ตำได้ ก็ใส่เอา สูตรของผมเอง คือผมเองตำใส่มั่วเลยผม
แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้ม เอาพริกอยู่อ่ะ
เอาครับเอา
มีซ้ำนี่บ่
อ่าฮะทำนี่ก็พอแล้ว
ใส่เบิดเลยบ่
บ่แล้วมันเผ็ดนั่นแหล้วอาจารย์เอ้ยก็กินบ่ได้อีกคือเก่าหั่นล่ะ
สูตรเชฟขวัญเลยนี่
พอแล้ว ตำพริกไปเลย
ใบมะกรูดเด้ซะ
ใบมะกรูดใส่ทีหลัง
บ่
ครับ
ใช่นี่ดีซะ
ใส่คำนี้แหละ
ใส่เกลือบ่
ใส่
เอาเกลือนี่เนาะ
อ่าฮะ
หยิบฟ้าผิดสีด้วยผงชูรสด้วย <laughs> อีก
พอบ่พอแล้วมั้ง
เอาอีกหน่อไม้ส้มมันหลาย
ใช่หน่อไม้ส้มมันหลาย
เดี๋ยวเผ็ดได้
อ๋อ
พริกนี่มันไม่เผ็ดพี่
คือ
แม่นี้
ชิมมึง
เบ้ ไปชิมเบิ้งเลย
ไม่เชื่อกับชิมมึงพริกอ่ะ
ว่าไปชิมเลย
ชิมแหน่
ว่า
นี่ครับกำลังตำเครื่องอยู่ วันนี้พ่อเตี้ยตะกร้อได้ไหม เฮ็ดยังกินวะ
มือยังเตะ
มื้ออื่นก็ไปเปลี่ยนมิเตอร์
แม่นบ่เออลืม
สองตีนประสาน
หาค่ากับข้าวตัวเนาะ เอาแหลกบ่
บ่แหลกปานใดดอก ใส่เกลือ
นี่ล่ะ คือจะเอาเกลือเม็ดใหญ่
เม็ดน้อยเลยครับโอ้เม็ดใหญ่มันจะนัวลึกไปเก่านะ
ใช่บักนาวบ่
บ่ใส่ครับบ่ใส่
มึงสิใส่หยังนำมันสมก็สมบ่ตาย นะครับไปเสียบตำเครื่องก่อน เดี๋ยวสิเฮ็ดแบบใดก็สิเบิ่งต่อไปนี้ล่ะครับ ให้ตำเครื่องก่อน เอาแล้วบ่
เอาแล้วครับ นี่
ใส่ลงไป
เผ็ดซูซ่าเผ็ดซูซ่า เดี๋ยวเอาช้อนก่อน
เอาคือบ่ใส่เบิดทุกที
ตักมาได้
เอามือขวดเอาโลด
โอ้แซ่บแซ่บ
มื้อนี้ก็สิเอาไปหยังนี่
นะ
เอาไปหยัง
เราไปครัวแล้วไปเลย
คั่วให้ไก่สุกบ่หรือให้เอาคั่วเหิมๆ
ครับเอาไก่ซุปกันนะ แล้วก็
ปาดโธ่
เทน้ำไป
สัว สุก
แต่ว่าตุนไป ไก่ว่าไก่มัน
อันนี้เด้
ไก่เหนียว ไว้ใส่ทีหลังนี่คลุกใส่นี่แหละ
เอาเครื่องปรุงอยู่ข้างหลังพี่ นี่เครื่องปรุงเครื่องปรุง สูตรฝีมือขวัญเลยนี่
ไอ้ ไก่ไก่
แกงไก่คือ สุกแล้วกินได้เลย
ซิมซิมซิม
ชิมแม่
เอ้ย
สดเข้าไปตะควันนี่เลี้ยวบังปากได้เลยดิ ปอบบ่เหรอเด้อ
โอ้ใส่ลายมันจะเข้มนัก
แต่ลายแสบลาย
ใส่ลายแซ่บลายใส่น้ำปลาแดกอยู่บ่จาน
เฮ็ดอีหยัง
ใส่แล้วเนาะ น้ำปลาแดกอยู่นี่ ใส่รสบ่ดีลงไป
เออ ใส่ลายแซ่บลายบ่ พอแล้วบ้าง
ปาดโธ
เอา ใส่น้ำไปมันพอดีเลยจาน
ใช่ใส่น้ำมันก็จืดต้อง
อ้าวใส่ปลาแดกลงไป
ผมนัว
เกลือนี่คงบ่ใส่หรอกเนาะ
บ่ใส่ครับบ่ใส่
ตะวัน
ครับ
เอาเหนียวคัก หมูบักครอบเด็ด
เดี๋ยวคือหมากฝรั่งอยู่วะ
เอาดีๆจะจับเบิ่ง
โอ้เบิ่งสิ
หนึ่งบ่ได้อีกอ่ะ
<laughs> แกะไม่ได้แล้วลืนนังออกเลยนะ
เออบักครอบได้กินพุ่นอ่ะ ข้าวเหนียวหนึ่งแค่อุ่นแค่เทียเดียว
เปิดแล้ววันนี้
ย่างครับย่าง
กินนังออกเลยนะกลืนลงไปนะ
กันเปิดมันก็สิเหี่ยออกและล่ะ
เอ้ย
อันนี้คือยังบ่ได้เปิดได้
โอ้ขอโทษขอโทษขอโทษ
<laughs>
พอแล้วมั้ง
อ้าวแล้วจะสูตรเสียบแล้วเนาะ
พอแล้วพอแล้วพอมีรสชาติซื้อน้ำปลาแดก กระล่นก่อน
สูตรเสียบจังเฮ็ดจังได๋ก็เฮ็ดแหล้วเนาะหากินอย่างเดียวได้เด้อ นี่ครับ ว่ามันอึบไก่เนาะ
มาแบบนี้
ไป
มาแบบนี้
มาบาดนี้ คือบ่ฮอด
ยังบ่ฮ้อนเลย
เพิ่งวางโหมันถึงไปร้อนเลย
<laughs> เอาดีมานั่งแม่จาน นี่ครับวาอยู่
เงื้อเท่าไหร่
ไปหยัง
มันเป็นเงื้อเท่าไหร่
มันสิไหม้อยู่บ่บ่ใส่น้ำ
ว่ากล้วยพอสุกๆจังหน่อยก็ใส่น้ำได้
บ่
ครับ โอ้โอ้เตา
บ่มันไหม้มันบ่กลัวบ่ <laughs> พร้อมแล้ว ไว้ขวัญขวาด้วยกันครับ เดี๋ยวมาเบิ่ง ได้แล้วบ่เชฟ
จังหน่อยจังหน่อยก่อน ให้มันเข้าเนื้อเข้าหนังกันไหม
โตหนึ่งเลยครับนี่ ยังได้หน่วยอยู่ได้เนาะ
เออ อู้ใส่ไป
ขนาดตัวหนึ่ง
ไก่มันน้อยเนาะผสมราคาแล้วละ100เป็นเขาออกมาอยู่บ่
ฮะ
ตัวบักใหญ่จักบาทพูดนะ
น่าจะ200อ่ะ
เออที่ว่าเฮาจับไอ้น่องเบลอๆนะ
เออ นี่ครับมันสุกก่อนเดี๋ยววันหาให้เบิ่งอีก
มา
มา
พี่น้องใส่เติมน้ำ
โอ้อันนี้เติมบ่ได้แล้วครับนี่เติมมา
เติมได้บ่ครับนี่
บ่ได้บ่ได้ครับบ่ได้เอ้ย
เจ้เติมบ่ได้ ใส่บ่ได้ให้มันเปื่อยบ่ได้บ่
บ่ครับ
ถ้าพัดปลาไหลคือใส่อยู่
โอ้ผัดปลาไหลได้หน่อย
เจ้
นี่
ต่อไฟใส่อีก ว่า
พอแล้วบ่น้ำ
เอาสวดน้ำได้
โอ้ยเอาใส่อีกทั่วไก่เจ้าสิเปื่อยหัวหน้าใส่เบิดขวดนั่น
แม่นบ่มันสิจืดได้ดิ
บ่จืดใส่รสเพื่อตนสิบก
นี่กระปุกไหม
นี่บ่ทันได้ฟดอยู่
ขัวแล้วก็ใส่น้ำแล้วก็ต้ม
แม่นครับ
แม่นบ่เสียบ
กินไปโดนๆซะเกิน
แม่นครับ
ชิมไว้ประมาณ4 ทุ่มจังมากิน
โอ้โห
น้ำบ่เหลือ มันไหม้หม้อครับพี่น้องบ่ได้กินเด้อ เราตะฟัน ว่าได้กินครับพี่น้อง เพราะว่ามันใหม่หมอ
เนี่ยตุนไว้สักวันบ่
แม่นครับ
ที่ใส่มันอุ่นสักนิด เอาหน่อไม้ดองใส่
นี่ครับตุนไว้แล้ว เดี๋ยว เห็นฟดกับหน่อไม้ใส่ว่าซั่น ได้แล้วว่ะ
อยากจาง
จางกับปรุง
เดี๋ยวกันเปื่อยจังหน่อยครับ
ไม่สมตะเกิน
รอมันเปื่อยก่อนแล้วก็ปรุง
ซิมหน่อไม้สมมึงไป
สมอยู่
ส้มได้หน่อไม้ส้ม
มันเข้มบ่
โอ้โหแล้วสักวันเป็นคนเสีย
นั่นล่ะอย่าเฝ้าเอาเกลือมาใส่มันเข้มเด้
จังหน่อยก่อนจาน
จักหน่อยบ่
ครับผม
อ้าวเจ้ายังไม่ได้นึ่งเหรอ
โอ้เนี่ยมากินหรอกเฮ็ดตั้งแต่มีเสียงจนมืด
แม่นครับ เอาบัดนี้
ใส่หน่อไม้ส้ม
ใส่หน่อไม้ส้มแล้วครับ
เริ่มสิแซ่บแล้วพี่น้องบัดนี้
เฮ็ดด้วยหาโมงจนค่ำครับเนี่ย
ใส่หน่อ
มันจบคือปรุงอีกว่าจาน
ปรุงอยู่ครับเพราะมันจางอยู่
ซิมมึงอีกตัวครับ น้องนะ
ใส่หน่อไม้ส้มไปแล้วมืดครับมื้อนี้
จะได้เติมน้ำ
ขอไปได้
เครื่องคลิปนี้เป็นคลิปมืดได้ครับ
โอ้น่าจะพี่ทอนถึงอันนึงเนาะ
คนมันก็ว่าแต่กันหน่อไม้ลงไปน้ำแทบบ่มีแล้วนะแต่ว่า
จัดไป
หน่อไม้นี่บ่ต้องปล่อยให้มันสุกหรอกแม่นบ่
แม่นครับ
หน่อไม้นี่สุกอยู่บ่
สุกแล้วเนาะว่ามันอันนั้นให้มันสุกจักหน่อย
ลูกตา
10 กว่านาทีนี่ก็ได้การแล้ว
คนไปเรื่อยคนนี่มัน
หน่อไม้ดองมันสุกแล้วเอาเพื่อมันสุกมันสุกอะเอา
ใช่
ต้นอันนั้นใส่มาตะควัน
แม่นครับผักอีตู
ผักอีตู้ผักมันปรุงแซ่บๆแล้วกับปรุงส่วนมันก็เลยโดนนะฮะมันโคตรจังหน่อย
เจ้าไม่นั่งเก็บตรงนั้นแหละเครื่องมือ
ครับ ครับเบิ้ง
เดี๋ยว
ปลาไว้ไปสักหน่อย
เดี๋ยวมาปรุงอีกเนาะ
เอาจังหน่อย มาใส่ผักอีตู้
มันเหมือนครับเบิ่งแต่อาหารก็พอ โอ้มันเลย
ก็ไม่ถอดปั๊มไว้สักตัวสองตัว
ปรุงต่อแม่นบ่นี่
แม่นครับ
เอาเลย
เอาเกลือมาใส่หน่อยนึง
เกลือใส่ก่อน
เอาเกียร์มาใส่
บอกว่าเขาบอกให้ใส่ยังก็ใส่เบิด
ถ้ายังไม่อร่อยก็ไปเอาใบเขียวที่ห้องมาใส่
เอออันนั้นเป็นความคิดที่ดีค่ะ
แซ่บแล้ว เอารสดีใส่จังหน่อยก็สิแซ่บเนาะตะควัน
แม่นครับ
ใส่รสดีไปเชียงขวัญ
แม่น
ปกติผมใส่รสดีไปเรื่อยๆผมก็ใส่เกลือเลย
มันสิเข้มนอกขนาดเนาะรสดีเข้มไปหน่อยนึงเนาะ
มันจะออกหวานๆในรสดี
แซ่บอยู่ไข่อยู่มันเป็นเผ็ดดีเลย
ไข่ก็บนน้ำเรียตัวอยู่
ไข่อยู่
ปลาก็คืออะไรวะ
กูจะเทอันนี้แล้วมันใหม่ครับตัวนี้
ทำไมน้ำมันมีอยู่นิดเดียวเอง
พอแล้ว
เครื่องนั้นเข้าไปใส่บัก
มองเกา
แล้วแล้วแม่นบ่ครับพี่
ครับแม่นแล้วครับ
เดี๋ยวจะไปชิมกันแล้วเนาะ
แม่น
ใส่ผัก
นี่ครับแล้วแล้ว เดี๋ยวจะไปชิมกันแล้ว
ร้านมันใส่ผักกระเนียงกับ
เออใช่ ยังไม่ได้ชิมครับ เอ๊ะผักกระแยงมันต้องใส่ตอนไปปรุงกันบ่อย่าง
ใส่เลยครับปรุงขึ้นแล้วก็ใส่เลย
มาเลยมาเลย
ผักแย่งนะไปตู้ไปตู้
เออผักอีจูผักกระเนียง
ขั้นตอนสุดท้ายของเสียบนะครับ
นี่เขา
อยู่ที่ไหนเนี่ย
อันสุดท้ายเป็นเหมือนกัน
แม่ครับอันสุดท้ายแล้ว
เดี๋ยวแล้ว
ซ้ายสุดและสุดท้าย
รูดเลยผมอ่ะ
ด่วนเลย มันบ่เห็นหุงแล้วพอมันคำแล้วตัวที่ทาไก่ซุกอยู่
ถึงสี่แยกเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายโค้งหนึ่งโค้งสองโค้งสองไปประมาณ200 เมตรก็ถึงแล้ว
เข้าไปทางเข้า
เสร็จเรียบร้อยหอมพะอีตู
แอปแว็กมันมากแม็ก
ไป
ไม่จบ
อ่ะจบแล้วครับนี่
จบแล้ว
เดี๋ยวไปชิมกันเลยครับ
เลี้ยวเข้า
เงาะจาน
แม่นะครับ
เลี้ยวเข้าทางนั้นแหละ
เอา
มา
มาครับ
ชิมตอนมื้อนี้ล่ะ
ลอยได้เหรอเรือหล่นมันลอยได้เหรอ
ได้
ตัวพี่เบาขนาดนั้น
เอาเต็มๆถ้วยเลยจาน
สองอันแล้วผ้าขาวม้ามัด
มันไม่หลายๆบ่
นี่ไงเคยอยู่นะได้อยู่
น้ำไก่
เอาไก่หลายๆเอาไก่หลายๆให้มันสวยงามเลยแม่
สองลูกไง กันนะแล้วก็ว่าย
นั่งดีกว่ายางรถอีกมันไม่พลิกไม่อะไรเลย
แต่เดี๋ยวนี้เลยอยู่หน้าเดียวนะ
นี่ครับเป็นความเห็นแล้วซีมให้
ใช่ใช่เลย
เบิ่ง
ถ้าเจ็บก็คึงผ้าขาวม้าเอามือเข้า
สวยงามมาก
นี่เลยอย่างนั้นเลยถ้าเกิดเข้าลง
มาซีมซีมซีมไปนี่
ใส่น้ำจังหน่อยก่อน
อะไรนะมันจะหมุน
เออ
แล้วถ้ามันเอา
เฮ็ดแล้วก็เซียมนะครับ
โยก
แต่ว่าบ่ได้กินให้เบิ่งครับเฮ็ดให้นี่คือเฮ็ดให้เบิ่งเนาะ
ครับผมเพชรเบิ้งซื้อ
หวานเหนียวเหนื่อยชิบหายนะ
ข้าวเจ๊กระติ
หวานแล้วก็ต้องดึง
มาซีมเลย
ยางแล้วก็ต้องยานยางมันก็ลาก
เอามาตั้งไว้หั่นละ
เดี๋ยวหม้อปลาหม้อปิดก่อน
มืดครับมื้อนี้มืด
ระวังมันจะปิ้น
เฮ็ดแตเว้นอยู่ครับแต่ว่ามันมืดแล้ว
เห็นไหมทั่วเพราะพี่เหมยบอกมาตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วว่าบอกให้ไป
ชิมข้าวเลย
ขามันเลย
ไม่เดินตามถนนเหมือนเขาหรอก
โอ้โหฮ้อนเดี๋ยวว่าวเลย ฮ้อนยังหัวขาด
ลิ้นซาวดบ่ได้
นี่แหละครับ
ข้าวเหนียวข้าวเหนียวข้าวเหนียวเบิ้งจำเบิ้ง
หม้อเนี่ยประจำละ
ซีบ
ชิมหน่อไม้
ซีบเห็ดแกงหน่อไม้ดอง
ชิมหน่อไม้ก่อน
ใส่ไก่นะอีกคำหนึง
คั่วไก่ใส่หน่อไม้ดองเขาว่า
แซ่บครับแซ่บ
อ่ะฝากไว้เท่านี้เนาะคลิปนี้
ครับฝากไว้เท่านี้แหละครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมมาเด้อ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ